ชุมชนบ้านเหนือ ดินแดนเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยสายน้ำและธรรมชาติอันสงบงาม ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิต ที่ยังคงรักษาเสน่ห์แบบไทยแท้ไว้ได้อย่างกลมกลืน นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถรางชมสวนผลไม้ ชิมผลไม้สดจากต้น เรียนรู้วิถีเกษตรพอเพียงของคนในชุมชน ที่ยังคงพึ่งพาธรรมชาติอย่างเรียบง่าย แวะกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทรงคนอง วัดเก่าแก่คู่ชุมชน เพื่อเป็นสิริมงคลและซึมซับบรรยากาศสงบของศรัทธา อีกมุมหนึ่งของวัฒนธรรมคือ อารามไทเสวียนก้วน ศาสนสถานจีนที่งดงาม และเต็มไปด้วยพลังแห่งความสงบ หากอยากพักผ่อน ลองมาสัมผัสบรรยากาศที่โรงแรมเรือกระแชง ที่พักกลางน้ำที่จำลองวิถีเรือพื้นบ้าน ให้ได้สัมผัสความเรียบง่ายอย่างแท้จริง ของดีประจำถิ่นที่ห้ามพลาดคือ ส้มโอ ส้มโอรสหวานหอมที่ได้รับการขึ้นทะเบียน GI เป็นทั้งของฝากและความภาคภูมิใจของชุมชน
นางสาวเกตกนกพลับวังกำนะคะ กำนันตำบลทรงคนองค่ะ ที่เห็นอยู่บนมือนี้และที่เห็นอยู่ด้านหน้าและด้านหลังนี้คือส้มโอของบ้านเหนือค่ะ ซึ่งเราส่งออกไปประเทศจีนนะคะ แล้วก็สามารถส่งออกไปได้กับทั่วประเทศไทย เรามีทั้งซัพพลายเออร์มารับ แล้วก็เรามีพ่อค้าแม่ค้ามารับไปเพื่อทำการปอกส่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ อันนี้คือคุณพ่อกับคุณแม่ที่ทำส้มโอมานานแล้วทำมาประมาณสัก 50 ปีได้ และที่สำคัญของเราส้มโอเราได้รับมาตรฐาน GAP และ GI ส้มโอบ้านเหนือกำลังส่งออกไปจีน โดยตู้คอนเทนเนอร์คันนี้
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรง สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด พร้อมผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งแท้จากสวน
ครับ นี่นะครับ ต้นทุนเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะคุณเป็นมากกว่าธนาคาร
และยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลไม้พื้นถิ่น ทั้งขนม เปลือกส้มโอแช่อิ่ม น้ำส้มโอ แยม ชาส้มโอ และสบู่สมุนไพร สะท้อนภูมิปัญญาของคนในชุมชนได้อย่างงดงาม ชุมชนบ้านเหนือ ชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหัวใจใหญ่ พร้อมต้อนรับทุกคนด้วยรอยยิ้ม และความอบอุ่นของวิถีชีวิตเรียบง่าย ที่นี่คือแหล่งปลูกส้มโอคุณภาพเยี่ยม ผลไม้รสหวาน หอม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ธ.ก.ส.นะครับได้จัดโครงการนะครับ ลูกค้าพักชำระหนี้นะฮะที่ธ.ก.ส.ได้จัดขึ้นตรงนี้ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีเราก็สามารถที่จะมาเลือกดูปราชญ์ของชุมชนว่ามีอะไรบ้างแต่ละแขนงสายงานต่างๆเราก็สามารถที่จะเอามาเป็นอาชีพได้
ชุมชนบ้านเหนือยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวมภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ยุคใหม่ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนของเราเปิดต้อนรับผู้มาเยือน ให้ได้เรียนรู้การแปรรูปผลไม้พื้นถิ่น เรายังมีมัคคุเทศก์น้อย เด็กๆในชุมชน ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม พวกเขาจะพาชมสวนส้มโอ แนะนำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น และเล่าเรื่องราวของบ้านเกิดด้วยความภาคภูมิใจ ที่นี่คือพลังของบวร บ้าน วัด และโรงเรียน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน ทุกภาคส่วนจับมือกันพัฒนาพื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ ให้กลายเป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ ดินแดนแห่งส้มโอ และรอยยิ้มไม่รู้จบ
ค่ะ เรายังมีอาหารพื้นถิ่น แกงขาหมูใบมะดันกรุบมะพร้าวส้มโอหมดเปลือก พาปอดมาพักกันนะคะ
ชุมชนยั่งยืน ธนาคารยั่งยืนครับ
ขอเจริญพร ที่วัดนี้ชื่อว่าวัดทรงคนอง เลขที่ 66 หมู่ 5 ตำบลทรงคนองอำเภอสัมพานจังหวัดนครปฐม เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ในจังหวัดนครปฐม ซึ่ง ได้ประกาศตั้งวัดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2256 ระยะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 300 กว่าปี วัดทรงคนองนั้น เป็นวัด ในชุมชนตำบลทรงคนองซึ่งมีวัดเดียว ในเขตวัดประกอบไปด้วย มีโรงเรียน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทรงคนอง ก็ถือได้ว่าให้ความร่วมมือ แล้วก็ทำให้ชุมชนนี้มีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีพร้อมใจกัน ก็ขอเจริญพร
วันนี้นะครับพร้อมกับลูกๆนักเรียน จะมาเล่ากิจกรรมที่โรงเรียนวัดทรงคนองของเราได้ดำเนินการ
สำหรับชุมนุมนักธุรกิจน้อยเนี่ยครับเป็นที่สนใจของเด็กๆในโรงเรียน เพราะว่าเห็นว่าพี่กลุ่มนี้ได้ออกไปขายของได้สนุกกับการขายของได้มีรายได้ เขาก็คุยกับคุณครูว่าเขาอยากจะขายบ้าง อยากจะทำบ้าง เราก็เลยขยายกิจกรรมเนี่ยครับเปิดเป็นตลาดนัดของโรงเรียน ใช้ชื่อตลาดว่าตลาดนัดเด็กดีมีของครับ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ